วิจัยของอาจารย์อีกกี้ยังทำไม่เสร็จ
แก แกรู้จักพี่คนเมื่อกี้ไหมอะ
คนไหนอ่ะ
ก็คนที่สะพายกระเป๋าสีขาวเมื่อกี้
อ๋อ พี่ไอ้อะนะ
พี่ไอซ์เหรอ แค่ชื่อก็เท่แล้วอะ ฉันว่าฉันเจอรักแท้แล้วอะ ทำไมก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอพี่เขาเลยอะพอชอบปุ๊บก็เจอบ่อยจัง
ก็สายตาแกอะมองหาแต่เขาไง แกหาอะไรอ่ะ
ก็หาพี่ไอซ์ไงดิยังไม่เจอพี่ไอซ์เลยเนี่ย นี่ไงบังเอิญเจออีกแล้ว
โอ้โห มาดักเจอเขาแบบเนี้ยเรียกบังเอิญมากมั้ง
ผมลิขิตสร้างได้ด้วยมือแล้วจ้ะ นิวเยีย แกว่าพี่ไอจะชอบฉันในเวอร์ชันนี้ไหม
ฉันว่าเวอร์ชั่นเก่าน่ารักกว่านะ จริงๆแล้วแกไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองก็ได้ คนที่ใช่ไม่ต้องทำอะไรเขาก็ชอบจ้ะ
เห็นปะเขาชอบแบบเนี้ยตะลึงค้างเลย
จังหวะเนี้ยก็ลองเข้าไปคุยดู
พี่ไอคะ หนูชอบพี่เรามาเป็นแฟนกันไหม
เดี๋ยวนะ น้องชอบพี่เหรอ เพื่ออนาคตน้อง เอาเวลาไปตั้งใจเรียนก่อนไหม อย่ามาเสียเวลากับเรื่องแบบนี้เลย
ฉันว่าฉันต้องกลับมาตั้งใจเรียนแล้วว่ะ
อืม move on เถอะแก
ถ้าพี่ไอชอบผู้หญิงฉลาด ฉันจะตั้งใจเรียนเพื่อพี่เขา
ฮะ เขาพูดขนาดนี้แล้ว แกยังไม่ตัดใจอีกเหรอ
ฉันต้องเป็นผู้หญิงที่เรียนเก่ง ให้พี่ไอหันมาสนใจให้ได้
ตาย ทีนี้ไปช้อปปิ้งกันไหม
แกไปเลย ฉันขอดูแนวข้อสอบอีกแป๊บนึง
ตกลงแกเอาจริงดิ ฉันคิดว่าแกล้อเล่นนะเนี่ย
อืม ฉันจะเอาเอมาให้ได้ พี่ไอซ์ดูเกรดเทอมนี้ของหนูสิ
เก่งมากครับ ยินดีด้วยนะ
ผู้หญิงเรียนเก่งคนนี้พร้อมเป็นแฟนพี่แล้วค่ะ
พี่คงคบกับน้องไม่ได้ เดือนหน้าพี่จะไปเรียนต่อต่างประเทศ
อ้าว หนูอุตส่าห์ตั้งใจเรียนเพื่อพี่เลยนะ
จะเศร้าทำไม เกรดดีมันก็ดีกับตัวน้องแล้ว
ก็ที่หนูตั้งใจเรียนก็เพราะอยากเป็นแฟนพี่ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูรอพี่กลับมาก็ได้
แต่นานเลยนะ กว่าพี่จะกลับมา ตอนนั้นน้องคงมีแฟนไปแล้ว
ไม่มีค่ะ หนูจะรอพี่ไอซ์แต่พี่อย่ากลับมาพร้อมลูกเมียก็พอ
อนาคตน้องยังมีโอกาสเจอคนดีๆตั้งเยอะ ไม่ต้องรอพี่ก็ได้
รอบนี้เป็นงานใหญ่ และลูกค้าเขาอยากได้งานละเอียด ผมฝากคุณทรายช่วยดูแลหน่อยนะครับ
โอเคค่ะหัวหน้า ไว้ใจทรายได้เลย
นี่ได้ข่าวว่าลูกค้าคนนี้เรื่องมากสุดๆเลย แกเตรียมรับแรงปะทะได้เลย
สวัสดีครับคุณไอซ์นี่คุณทรายครับ คนที่จะมาช่วยดูแลโปรเจกต์นี้
สวัสดีครับคุณทราย ผมได้ยินคุณกันชมมาเยอะ ผมคาดหวังงานโปรเจกต์นี้จากคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวฉันจะตั้งใจดูแลโปรเจกต์นี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ฮะ คุณไอซ์เนี่ยนะ คนที่แกแอบชอบแต่มหาลัย
คนนี้แหละเนื้อคู่อนาคตพ่อของลูก
ทำไมไม่หล่อเท่าผู้ชายคนอื่นที่เข้ามาจีบแกเลยล่ะ
แต่ในสายตาฉันนะ เขาหล่อที่สุดแล้ว แค่สบตากันครั้งแรกนะ ฉันก็รู้เลยว่าเขาก็คือรักแท้
ไหนล่ะครับ แผนงานที่จะมานำเสนอ
เรื่องงานเอาไว้ก่อนดีกว่า เรามาเดทกันก่อนไหมคะ
<coughs> กรุณาจริงจังด้วยครับ
ล้อเล่นค่ะ โหมดจริงจังฉันก็ทำงานไม่แพ้ใครนะ นี่ค่ะ
คุณนี่ก็ทำงานดีเหมือนกันนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ยิ่งเป็นโปรเจกต์คุณไอซ์นะ ฉันตั้งใจทำมากๆเลย รับรองงานออกมาดีแน่
โอเคครับ ผมจะรอดู ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ช่วยทำโปรเจกต์นี้ออกมาได้อย่างดี
หวังว่าต่อไปเราจะได้ร่วมงานกันอีกนะครับ
แน่นอนครับ งานออกมาดีมากครับ คิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกคุณ
ฮะ เลือกฉันเหรอ
ใช่ ตอนนั้นผมคิดดีแล้วที่บอกให้คุณตั้งใจเรียน อนาคตคุณไปได้ไกลกว่านี้แน่
แกหนูตั้งใจเรียนเพราะใครล่ะ หึ พี่ไอซ์จำหนูได้ด้วยเหรอ
จำได้สิ จำได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลย พี่ถึงให้บริษัทน้องรับโปรเจกต์นี้ไง
เอ้า แล้วพี่ไม่บอกตั้งแต่แรก หนูคิดว่าพี่จำกันไม่ได้ซะแล้ว
ใครจะลืมลงล่ะ
จำหนูแม่นขนาดนี้แสดงว่าแอบมีใจใช่ปะ
อืม ใช่ มีใจมานานแล้วด้วย
โธ่ใจตรงกันตั้งแต่แรกก็ไม่บอก ถ้าหนูเปลี่ยนใจไปคบคนอื่นทำไง
พี่ก็อกหักอะดิ
แล้วตอนนั้นพี่เล่นตัวทำไมอ่ะ
กันน้องยังเด็ก ยังมีโอกาสเจอคนอีกตั้งเยอะ ถ้าคบกันแล้วน้องเปลี่ยนใจขึ้นมา พี่ไม่ได้เผื่อใจไว้ที่จะเลิกนะ
แหมทำอย่างกับหนูเป็นเด็ก เราอายุห่างกันเท่าไหร่เอง หนูโตแล้วเนี่ย พอที่จะชอบพี่ได้ยัง
ได้แล้วครับแต่ตอนเนี้ยพี่จะขอทรายเป็นแฟนเอง
โห รอนานขนาดเนี้ย ขอแค่เป็นแฟนเองเหรออย่างนี้ต้องแต่งแล้วปะ
เดี๋ยวใจเย็นลองเป็นแฟนก่อนไหม
เสียดายถ้าตอนนั้นพี่ไม่สกัดดาวรุ่งหนูนะ ป่านนี้แต่งงานมีเบบีไปแล้ว